อ่าแล้วนี่จ้าเห็นงานนิทรรศการ
ค่ะ ค่ะ
ศิลปะต้องเห็นมัดหมี่ตลอดเลยพูดถึงงาน
ใช่ก็วันนี้มันมีได้เป็นหนึ่งในศิลปินทีเอ่อ TDAF อะค่ะ ของพี่ดอยทิเบตอะค่ะ มันมีส่งงานเอ่อหนังสั้นไป เพราะว่ามันมีเองก็แบบชอบทำพวกเกี่ยวกับ การแสดงหรือว่าล่าสุดก็คือทำกำกับด้วยอะค่ะ ใช่
งานนี้มันมีความพิเศษยังไง
พิเศษเพราะว่าศิลปินแบบเก่งๆเยอะมากเลยมันมีเป็นแบบถือว่าน้องเล็กสุดอะค่ะในนี้ ใช่
จริงๆเราก็คาดหวังอยู่ในวงการศิลปะงานอะไรอย่างนี้มานานขนาดไหน
เข้าเข้าเข้าค่ะ แต่ว่าก็ไม่ถึงกับขนาดว่าแบบ ไม่ถึงกับขนาดแบบขนาดทุกคนนะคะ มันมีเป็นเป็นน้องเล็กอะค่ะ ใช่เป็นน้องเล็กเป็นน้องเล็กค่ะในนี้
สำหรับเราเราเรามีความรู้สึกว่าเราต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์ค่อนข้างเยอะไหมยังไง
อีกเยอะค่ะ มันยังต้องทำอีกเยอะเพราะว่าอย่างล่าสุดเนี่ยงานที่มีส่งเข้าไปเนี่ยจะเป็นงานเอ่อ เป็นงานหนังสั้น ซึ่งหนังสั้นอันเนี้ยชื่อว่า Starlight เป็นหนังที่มันมีได้กำกับเองเล่นเองแล้วเขียนบทเองค่ะ แล้วก็ได้ส่งไปเบอร์ลินที่ประเทศเยอรมนีแล้วก็ที่เอ่ออินเดียซึ่งได้สองที่เลยได้รางวัลสองที่ใช่ใช่ค่ะ
อา ๆ เราเป็นยังไงบ้างคะ แบบว่าได้ผลงานเราได้ออกไปต่างประเทศ อะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกดีใจมากเพราะว่าเราทำงานแบบในวงการเนี้ยเนาะเราทำทั้งแบบร้องเพลงแล้วก็เล่นละครมาใช่ไหมคะก็นานอยู่ละครเวทีด้วยแต่ว่าพอเรามีโอกาสได้ลองทำกำกับดูก็สนุกอะค่ะเล่นสนุกอยู่ใช่
เราเริ่มทำตั้งแต่ตอนไหนคะพี่มัดหมี่เราเริ่มใช่
เริ่มทำเหรอคะ เริ่มทำประมาณปี สองพันยี่สิบ จริงๆมีมีงานชื่อว่า Hope Factory เมื่อประมาณแบบปีสองปีที่แล้วอะค่ะจัดที่ Photo Club เจริญกรุงซึ่งก็ทำกับมันมีมันมีมีวินมีน้อง พี เค ซึ่งมากันหมดเลยวันนี้ <laughs> ก็ทำร่วมกันค่ะตอนนั้นใช่
ฝากค่ะสำหรับใครที่
ค่ะก็ขอฝากงานนะคะ TDAF นะคะที่ไอคอนสยามชั้น เจ็ด นะคะ ตอนนี้คืองานจะมีถึงตั้งแต่วันที่ ห้า จนถึงวันที่ ยี่สิบ เลยค่ะ